สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมแม่หมอพูดเสมอว่าคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิป สัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำกดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่อง ใครจะเข้ามาทำให้คุณสละโสด วันนี้แม่หมอใช้ไพ่ชุด The Righteous Tarot และ True Love Reading Oracle คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ Random for you ใครจะเข้ามาทำให้คุณสละโสด The High Priestess ใครคนนี้คือคนที่ กรณีที่หนึ่ง คือคนที่คุณน่ะ ไม่เคยแน่ใจเลยนะ ว่าเขารู้สึกกับคุณอย่างไร ชอบคุณไหมรักคุณหรือเปล่า เขาเป็นคนที่สะกดเก็บแอบซ่อน ความรู้สึกนึกคิดได้ดีมาก เป็นคนนิ่ง เป็นคนที่ไม่ชอบแสดงออกในการกระทำคำพูดใด ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขารู้สึกว่ารักว่าชอบคุณน่ะ ไม่เคยชัดเจนใดๆ ไม่เคยบอกคุณนะ ไม่เคยมาพูดว่ารัก ไม่เคยมาพูดว่าเป็นแฟน อยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณมีแต่คำถามมากมายเต็มไปหมด คือเขาเองค่ะ ที่จะมาชัดเจนในอนาคตและจะทำคุณสละโสดได้ กรณีที่สอง คือคนที่ทำให้คุณอยู่ในสถานะของตัวสำรอง คนที่ต้องรอ คนที่เขายังไม่โสดสนิท ยังมีพันธะ ยังมีความผูกพันบางอย่างกับคู่เดิม หรืออยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้า อยู่ในสถานการณ์ที่ยังไม่เลือกใคร คุณเป็นหนึ่งในคนคุยมากมายหลายคนที่เขากำลังจะคิดและตัดสินใจ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม กรณีไหนก็ตาม สุดท้ายเขาจะเลือกคุณ Two of Cups เพราะว่าคนคนนี้เป็นคู่แท้ของคุณ ก่อนหน้านี้หากเขาจะนิ่งเงียบนิ่งเฉย ปกปิดความรู้สึกมากมายเพียงใด โชคชะตาจะบีบคั้นเขาให้เปิดเผยหัวใจ จะมีวันที่เขานะรุดหน้าชัดเจนในความสัมพันธ์ ได้คบหาได้เป็นแฟนเป็นคนรักหรือว่าแต่งงานมั่นหมายเป็นครอบครัว หรือหากเขาเนี่ยมีพลังงานคนที่เคยมีคู่มาแล้ว คู่ของเขาในอดีตเป็นเพียงคู่ผ่านเท่านั้น เขาต้องตัดจบ เขาต้องเลิกลาหย่าร้าง หรือกลับมาอยู่ในสถานภาพความเป็นโสดอีกครั้ง เพื่อที่จะได้คบหากับคุณนะ เพราะคุณเป็นคู่แท้คนสุดท้ายในชีวิตของเขาค่ะ Queen of Swords คนคนนี้คือคนที่มีความดุดันในตัวเอง คำพูดเขาเนี่ยพูดน้อยต่อยหนักนะ หากเขาพูดอะไรก็ตาม คำพูดนั้นน่ะจะจริงจัง แล้วก็เขาจะรักษาสัจจะสัญญานะ เป็นสิ่งที่เขาจะยึดมั่นอย่างมาก เขาเลยเป็นคนที่พูดน้อยไง เพราะว่าจะไม่เป็นคนพูดพร่ำเพรื่อ พูดพร่ำพรรณนา แต่ว่าเชื่อถือไม่ได้ ไม่ใช่เขานะ เป็นคนที่จริงจังมากหากได้ตัดสินใจแล้ว ฉะนั้นจึงไม่แปลกที่คุณต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องรอคอยเขาเนิ่นนานนะ เพราะเขาเนี่ยหากรักใคร หากเลือกใคร คนคนนั้นนะจะเป็นคนที่เขาจะซื่อสัตย์จงรักภักดี จะให้เวลาให้ความรักให้เงินทองนะ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่โชคดีมากที่สุดในโลก ในเมื่อเขารู้ว่าเวลาเขารักใครแล้วเขาทุ่มเทจริงจังจริงใจ ก็เลยต้องดูไปนานๆหรือเคลียร์สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เดิมให้จบสิ้นเสียก่อน จึงได้พร้อมที่จะมาเริ่มต้นในความสัมพันธ์กับคุณ The World ใครคนนี้คือคนที่คุณน่ะทำให้เขามีความสุขอย่างมากมาย คุณคือคนสำคัญต่อใจนะ โลกอันกว้างใหญ่นี้ ความสุขเดียวคือคุณ และตัวเขาเองเนี่ยอยากจะตอบแทน อยากจะให้ความรักที่ยุติธรรมกับคุณ อยากให้คุณมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะมีความสุขในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ คนคนนี้เป็นพลังงานคนทางไกลนะ อาจเป็นคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรม ต่างอำเภอ ต่างจังหวัด ต่างภาค หรือว่าเป็นคนไทยที่ทำงานในต่างแดนก็เป็นไปได้ คุณกับเขาสื่อสารติดต่อพูดคุยกัน ทางสื่อโซเชียล ทางแอปพลิเคชันต่างๆ มากกว่าการได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันใกล้ชิดกัน Three of Swords ใครคนนี้ที่จะทำให้คุณสละโสด คือคนที่ทำให้คุณน้อยใจ เสียใจ บางคนเนี่ยเครียดคิดมากกดดันในความสัมพันธ์ นอนร้องไห้ทุกวันทุกคืน มองไม่เห็นความชัดเจนใด มองไม่เห็นเลยว่าคุณจะเป็นตัวจริงของใจเขาได้อย่างไร หรืออีกกรณีหนึ่งเนี่ยนะ รักสามเศร้า คุณได้แต่รอคอย ให้เขาชัดเจนในความสัมพันธ์หรือว่าตัดจบเลิกลากับคู่เดิม บางคนเนี่ยเขาแยกกันอยู่ สถานภาพไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกันกับคู่เดิม แต่ว่ายังไม่ได้มีใบหย่า ยังไม่ได้ตัดขาดกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ นะ คุณก็เจ็บปวดได้แต่รอคอย จะมาคบกับคุณก็เหมือนคุณจะเป็นมือที่สาม เป็นตัวสำรอง นะ เขาเองก็ไม่อยากให้คุณตกอยู่ในสถานการณ์นี้ จึงได้แต่ให้คุณน่ะ รอคอยเขาให้เขาได้เคลียร์ปัญหากับคู่เดิม ให้เลิกลาหย่าร้างกันอย่างสมบูรณ์ หรือหากเขาเนี่ยเป็นคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อยู่ในช่วงที่คุยกับใครหลายคนมากมาย ทำให้คุณน้อยใจเสียใจ ทำให้คุณเนี่ยนะไม่กล้าที่จะคิดฝันเลยว่าเขาจะเลือกคุณหรือไม่ สุดท้ายความเจ็บปวดเสียใจกับทุกกรณีนี้จะสิ้นสุดจบลง The Empress เพราะคุณค่ะ จะเป็นคู่แฟน คู่รัก คู่ครอง เป็นภรรยาเขา เป็นแม่ของลูกเขา คนคนเดียวที่จะได้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ได้สถานภาพความเป็นสามีภรรยาก็คือคุณ เมื่อวันที่เขาพร้อม เขาจะบอกทุกคน ทั้งสื่อโซเชียลและในชีวิตจริงว่าคุณคือแฟน คือคนรัก คือภรรยาของเขา จะมีการแต่งงานมั่นหมาย มีการจดทะเบียนสมรส นะก็คิดเรื่องการมีลูกมีเต้าการสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์กับคุณ Four of Cups ใครคนนี้ที่จะทำให้คุณสละโสดเนี่ย คุณต้องเจ็บปวดอย่างมากก่อนน่ะ กว่าจะสมหวัง นะเนี่ยไพ่ใบนี้แปลว่าผิดหวังเสียใจหรืออกหัก รู้สึกว่าไม่มีความหวังใดเลย บางคนที่ถอดใจ move on หลายต่อหลายครั้ง แต่สุดท้ายก็วนกลับมารอเขาเหมือนเดิม คุณต้องผ่านสถานการณ์ที่มีอุปสรรคอย่างมาก หรือรอคอยเขาอะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนในเวลาที่ยาวนาน กว่าจะได้คบหากว่าจะได้สละโสดกับเขาเนี่ย หัวใจคุณต้องแข็งแกร่งอึดอดทนอย่างมาก Six of Cups ใครคนนี้เป็นพลังงาน คู่แท้จากอดีตชาตินะ หรือเป็นพลังงานคนที่เดี๋ยวคุยเดี๋ยวเงียบ เดี๋ยวผุบผุบโผล่โผล่เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายอยู่อย่างเนี้ยนะ ตัดก็ไม่ขาด จะให้ชัดเจนเลยตั้งแต่แรกก็ไม่ได้ อืม เป็นพลังงานไปไปกลับกลับนะ สามวันคุย สี่วันเงียบอยู่อย่างนี้ หรือเป็นพลังงานคนที่เคยคบหากันละ หรือเป็นพลังงานคนรักเก่า เคยคบหากันละ จนต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันไปมีชีวิตของตัวเองนะ ไปมีคู่ใหม่ แต่สุดท้าย คู่ใหม่ก็เป็นแค่คู่ผ่านที่ไปไม่รอด คุณกับเขามาเจอกันอีกวนกลับมารักกันใหม่คบกันใหม่ก็เป็นได้ Queen of Cups ใครคนนี้คือคนที่รักคุณหมดหัวใจ เขาจะทำให้คุณได้รู้นะว่าคุณมีคุณค่าต่อหัวใจเขามากแค่ไหน ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวังปรารถนา เขาจะให้คุณทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความสุขทางใจ หรือหมายถึงสถานภาพที่ชัดเจน เขาเลือกคุณนะ เขารักคุณ เขาเป็นคู่ของคุณ หัวใจของคุณ ความรักของคุณที่ให้เขามาเนี่ย เขารับรู้ และเขาขอบคุณ และเขาเห็นคุณค่าหัวใจของคุณเสมอ เพียงแต่ยังไม่ใช่จังหวะเวลานะที่เขาจะสามารถรุดหน้าก้าวหน้าได้นะความสัมพันธ์นี้จะต้องรอคอย Ace of Pentacles แต่เมื่อเขาพร้อม เมื่อเขาตัดสินใจ ความสัมพันธ์นี้จะได้เริ่มต้นอย่างแน่นแฟ้นเหนียวแน่นอย่างมาก จะรุดหน้าก้าวหน้าในความสัมพันธ์อย่างรวดเร็ว เส้นทางอันยาวไกลนะเขาคาดหวังให้ความรักความสัมพันธ์นี้เป็นความรักระยะยาว อยากให้คุณเป็นคู่คนสุดท้ายในชีวิต อยากให้คุณนะอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุข ให้ความตายเท่านั้นจะมาเป็นสิ่งเดียวที่พรากจากคุณสองคน ความสัมพันธ์ เมื่อเขาตัดสินใจจะชัดเจนอาจคบกันไม่นานนะขอคุณแต่งงานมั่นหมาย หรือหากเป็นรักทางไกลเนี่ย เขาก็พร้อมที่จะมารับคุณน่ะไปอยู่บ้านเขา ไปอยู่ประเทศเขา ไปเป็นครอบครัวกันอย่างสมบูรณ์นะทั้งเรื่องการแต่งงานหรือว่าการจดทะเบียนสมรสก็ได้ Eight of Cups ใครคนนี้ที่จะเข้ามาทำให้คุณสละโสดคือคนที่คุณเคยตัดใจ คนที่คุณเคย move on คนที่คุณเคยบอกเลิกบอกลา คนที่คุณเคยบอกว่าคุณรอเขาไม่ไหวอีกแล้วนะสถานการณ์ห่างเหินห่างไกลมีรอยร้าวในความสัมพันธ์มีความเจ็บปวดอย่างมากมาย แต่คู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันน่ะ เดินไปไกลแค่ไหนก็ต้องหันหลังกลับมาอยู่ดี Ace of Cups การเริ่มต้นใหม่ที่งดงาม ฟ้าหลังฝนสดใสเสมอ ไม่ว่าสถานการณ์กรณีใดก็ตามที่เป็นอุปสรรคที่ทำให้เขายังชัดเจนไม่ได้ตั้งแต่แรกพบเจอคุณ ทุกอย่างจะคลี่คลาย ทุกอย่างจะชัดเจน แสงสว่างรออยู่ปลายทาง คนคนนี้เขารักคุณนะ รักตั้งแต่แรกพบเจอ แต่เหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างทำให้เขายังไม่สามารถชัดเจน ยังไม่สามารถเปิดเผยความรู้สึกได้ แต่เมื่อถึงวันที่เขาพร้อมจะเริ่มต้นกับคุณ เขาจะรักคุณอย่างมาก รักล้นใจนะ มีแต่ความรักอย่างมากมายให้กับคุณ มีแต่คุณอยู่ในหัวใจ มีแต่คุณอยู่ในความรู้สึกนึกคิดอยู่ในสมองของเขาเพียงผู้เดียว King of Cups แม้ว่าคุณจะยังมองไม่เห็นอนาคตที่ชัดเจนใด หรือไม่กล้าคิดว่าสุดท้ายเขาจะรักคุณเลือกคุณนะ แล้วก็จะทำให้คุณน่ะได้สละโสด แต่คนคนนี้ เขามีภาพในหัว อนาคตของเขามีคุณอยู่ในนั้นค่ะ คุณคือหนึ่งเดียวนะ ความรักเดียวที่เขาปรารถนา อยากให้มาเป็นคู่ชีวิต ให้มาเป็นคู่ครอง ให้มาเป็นคู่แท้ของกันและกัน และคุณกับเขาเป็นคู่กันอย่างแท้จริง ไพ่ราชินีถ้วยและราชาถ้วยขึ้นมาคู่กันเลย ทั้งสองคนเนี้ยในไพ่เนี่ยเขาหลับตา ได้แต่จินตนาการ จินตนาภาพถึงภาพในอนาคต ณ ปัจจุบันเนี่ย ต้องอึดอดทนเหลือเกินที่ต้องผ่านวันเวลาแสนทรมานจิตใจยังไม่ได้ครองคู่ ยังไม่ได้เคียงข้างกันอย่างง่ายดาย แต่ถึงแม้ภาพในความฝันน่ะน่าจะยังไม่เกิดขึ้นได้จริงในวันนี้เดี๋ยวนี้นะ แต่คุณสองคนจะทำความรักครั้งนี้ให้ประสบความสำเร็จให้กลายเป็นความรักที่ชัดเจน เป็นความรักที่เมื่อลืมตาตื่นขึ้นมาแล้ว จะสามารถมองเห็นกันได้ อยู่ใกล้กันได้นะ กลายเป็นคนในครอบครัวหรือเป็นคู่ครองคู่ชีวิตกันได้ The Sun โอ้ สุดท้ายปลายทางคือความสุขอันยิ่งใหญ่ คุณจะประสบความสำเร็จอย่างมากมายในความรักครั้งนี้ รักทรหด รักที่คุณต้องใช้ความอดทน ใช้สิ่งที่ต้องให้อภัยเขามากมาย นะ หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย เขาไม่สามารถทำได้ดั่งใจ เขาเองก็เจ็บปวดนะ ที่เห็นคุณเจ็บปวด แต่จะตัดจบก็ยาก นะ จะ move on ก็ทำไม่ได้ จะรักให้เต็มที่เต็มหัวใจตั้งแต่แรกพบเจอก็ทำไม่ได้อีก นะ รักนี้ทรมานเหลือเกิน แต่คุ้มค่ากับการรอคอยนะ เมื่อคุณและเขาผ่านบททดสอบ เมื่อคุณและเขาผ่านเวลาพิสูจน์หัวใจ ปลายทางคือรักแท้ คุณจะได้ครอบครอง ความรักที่ดีที่สุด นะ ของขวัญที่ดีที่สุดคือรักแท้จากเขา Knight of Swords ใครคนนี้คือคนที่เคยวิ่งหนีคุณค่ะ และเขาก็วิ่งหนีหัวใจตัวเองด้วยค่ะ เขาพยายามที่จะบอกว่าคุณกับเขาเนี่ยยากเหลือเกินในความสัมพันธ์เนี้ย เขายังไม่พร้อม เขาไม่อยากเร่งรีบ เขาไม่อยากคิดอะไรมากปวดหัว ปล่อยให้เวลานำพาเรื่องราวไปตามโชคชะตาก็แล้วกัน ยิ่งเขาหนีคุณเท่าไหร่ใจเขาอะนะยิ่งทรมานเท่านั้น เมื่อเขาจัดการปัญหาของเขาอะเสร็จสิ้นแล้วนะ เขาจะวิ่งกลับมาหาคุณน่ะด้วยความรักด้วยแรงเสน่หาด้วยความคิดถึง แล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างมากนะที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยไปถึงจุดที่คุณจะได้สละโสดในเวลาอันรวดเร็ว Five of Swords ใครคนนี้คือคนที่คุณปวดหัวหนักมาก สมองกับหัวใจติดกันอย่างหนัก ว่าจะเอาไงกับคุณกันแน่ รักคุณบ้างหรือเปล่า ทักมาวันนี้จะทักอีกทีเมื่อไหร่ เงียบไป หกวันเจ็ดวันแล้วเนี่ย จะทักมาอีกหรือไม่ โอ้ ปวดหัว นะ แต่สุดท้ายเขาก็จะกลับมาค่ะ แล้วคุณกับเขาก็จะสานต่อในความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆ นะ จนกว่า เขาจะยอมรับหัวใจตัวเองอย่างชัดเจนว่าเขารักคุณแล้วก็ตัดสินใจรุดหน้าในความสัมพันธ์ หรือหากเป็นกรณีรักสามเศร้าที่มีคู่เดิมนะ เขาจะเคลียร์ปัญหาที่ปวดหัวนี้ได้ สุดท้ายจะไม่ใช่รักสามเศร้าจะเหลือแค่คุณและเขาเท่านั้น อ่ะต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle ให้นะคะ Resolving Conflict การแก้ไขข้อขัดแย้ง เนี่ยคุณกับเขารักกันนะ แสงเทียนเนี่ยแสงสว่างยังมีอยู่เสมอก็รักกันมาก แต่ข้อขัดแย้งหรือปัญหาเยอะแยะเต็มไปหมด นะ หรือตัวเขาเองเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ยังไม่พร้อมจะรักจริงๆนะ หนี้สินล้นพ้นตัวหรือว่าตกงาน เพิ่งลงทุนธุรกิจไป อ้า อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่พร้อมจะรักก็ได้ หรือในสถานการณ์ที่เป็นรักสามเศร้า รอเซ็นใบหย่า รอให้โสดอย่างแท้จริง ข้อขัดแย้งต่างๆต้องถูกแก้ไขให้จบสิ้นไปเสียก่อนนะ ความรักของคุณทั้งสองคนจึงจะสมหวังได้ Sexuality เรื่องเพศ คนคนนี้ที่จะเข้ามาทำให้คุณสละโสดเนี่ย มีเคมีที่ตรงกันมากในเรื่องเซ็กส์นะ ในเรื่องความหลงไหลในกายภาพของกันและกัน คุณสวย คุณเซ็กซี่ คุณดึงดูดสายตา ดึงดูดจิตใจเขาอย่างมาก เขาเองก็เช่นกัน คุณหลงเสน่ห์เขาอะ ทำไมเขาถึงหล่อแบบนี้ แหม โดนใจจริงๆ นะ มีแรงดึงดูด มีแรงเสน่หาราคะต่อกันอย่างมาก ความรักครั้งนี้จึงสมบูรณ์แบบ มีทั้งความรักและความหลงต่อกัน The Divine Feminine เทพธิดา คนคนนี้เขาเป็นคนที่ให้เกียรติคุณอย่างมากนะ หากความสัมพันธ์เนี่ยเป็นรักสามเศร้า เขาไม่อยากให้คุณเป็นมือที่สามหรือตกในสถานการณ์ตัวสำรอง เขาจะรีบไปเคลียร์ไปแก้ไขจัดการปัญหาชีวิตเขาก่อน นะ จึงต้องปล่อยให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ นะ อย่าไปโกรธเขาเลย ให้เข้าใจเจตนาเขา เขาไม่อยากให้คุณแปดเปื้อนอยู่ในจุดที่ไม่มีค่าไม่มีเกียรตินะ แล้วคนคนนี้เขามองว่าคุณเป็นคนที่ดีมาก คุณควรที่จะได้รับสารภาพความเป็นคู่รักคู่ครองนะ เป็นแม่ของลูกเขาเป็นภรรยาเขาอ่ะ อืม เขาอยากให้คุณมีความสุขอยู่ในจุดที่ใครๆก็ชื่นชมคุณ ให้เกียรติคุณและยอมรับคุณ Self respect ความเคารพตัวเอง เนี่ยคือสิ่งสำคัญมากที่เขาไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ตั้งแต่แรกนะ เขาอยากให้คุณมั่นใจด้วยนะ ว่าคุณดีมากพอ เขาจึงต้องขอเวลาที่ไปเคลียร์ปัญหาจัดการชีวิตเขาให้รู้สึกว่าเหมาะสมคู่ควร คุณจะได้รักกับเขาในวันที่เขาเนี่ยมีความพร้อมในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นสถานภาพความโสด สถานภาพทางการเงิน สถานภาพทางการงาน และสถานภาพทางสังคม คุณจะได้รับความรักที่ดีที่สุดเลย เขาจะสามารถให้คุณได้ในทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าน้อยใจ อย่าคิดว่าตัวเองไม่ดี หรืออย่าหาข้อตำหนิตัวเองว่าคุณมีความบกพร่องใด เขาจึงไม่ชัดเจนในความรักสักที จริงๆแล้วไม่ใช่นะ ต้องเคารพตัวเองให้มาก ต้องรักตัวเองให้เป็น รักตัวเองให้มากพอ รอเขาค่ะ ปัญหาอยู่ที่เขาไม่ได้อยู่ที่คุณ The Gardener คนสวน คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเจอกันในที่ที่เป็นธรรมชาติ คุณอาจจะไปเที่ยวป่าเที่ยวเขา สวนดอกไม้ คาเฟ่ อ่า แล้วเจอเขาก็เป็นไปได้ หรือคุณกับเขาเนี่ยชอบธรรมชาติเหมือนกัน สไตล์การท่องเที่ยว ไลฟ์สไตล์ความเป็นอยู่ น้ำคล้ายคลึงกัน หรือหมายถึงคนคนเนี้ย เขามีความสมถะติดดินไม่เรื่องมาก ไม่เจ้ายศเจ้าอย่าง คุณอยู่เขาแล้วคุณสบายใจ สบายกาย นะ สบายตา อืม มีแต่ความสุขสงบเมื่ออยู่ใกล้ชิดกัน Boundaries ขอบเขต หากเริ่มต้นไม่มีขอบเขตที่ชัดเจนใด ความสัมพันธ์ไม่มีสถานภาพใด สุดท้ายปลายทางจะมีขอบเขตที่ชัดเจน คุณจะได้เป็นคู่รักคู่แฟน เป็นภรรยาเป็นสามีเขา นะ มีขอบเขตที่ทุกคนในโลกนี้จะรู้ว่าสถานภาพคนสำคัญนะ คนที่เขาแต่งงานด้วย คนที่เขาจดทะเบียนสมรสด้วย ขอบเขตที่สำคัญนี้ คนคนเดียวคนนั้นคือคุณ อ่ะ นี่คือ Random for You ในวันนี้ แม่หมอขอจบคำทำนาย ขอให้คุณมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณา โดยการไม่กดสคริปต์ข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ